อ้าวก็เป็นการพบกันพอกันคือเก่าครับตลาดเช้า บ้านฟ้าห่วนครับ อำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานี นี่ผ้ายาง แม่นครับ ผ้ายางเมืองตลาดคือเก่าคนละ ภาพบรรยากาศคือเก่าคือเดิม ตลาดนัดเช้า วันอังคาร มีของอยู่ของกิน มีกล้วยมีปูมีปลาทู มื้อนี้รู้สึกว่า หนาหูหนาตากลัว ทุกทุกมือที่เคยมาครับ แม่ค้ามาหลาย
หวานบ่จ้ามาเด้อจ้า
<laughs> เออขอ ครับเป็นพวกของหวานเรา อืม ถ่ายวิดีโอครับถ่ายวิดีโอ อืม
กล้วยไหมคะ
กล้วยจักบาทกล้วย
สิบค่ะเอาไหมคะ
อืม โอ้ยบ่ทันเอาหรอกครับ หอย หอยจักบาท หอยซาว หอยซาวเอาเบื้องทางนี่ครับ
พงสาถาตัวเขาหมดลุงเดียว
หอยเดือ
ลุงกินปลาจะซื้อแล้ว
หอยเดือมีปูปลามีสมผักปลาคอปลาคอตัวใหญ่ๆ โอ้ย
ร้อยเศร้าตัวร้อยสี่จ้ะ
อืม ตัวนี้ร้อยเศร้าแล้ววะ เราแบ่งเป็นสองใส่ตัวนี้ร้อยสี่ มักบก อืมบกเราพามาขาย
ซื้อบักโบก
ซื้อมักบกแล้ววะ
ว่าน่ะ
เฮ็ด
เจ้าที่ถ่ายลงคลิปไปสายบานนี่
อืม อืม ยูทูบ
YouTube
ยูทูบ
ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์
อ่าครับเฮ็ดถูกๆครับ
จักบาท
งามงามถุงละสี่สิบบาท
ถุงละสี่สิบแล้ววะถุงละสี่สิบ
ครึ่งโลครับสี่สิบบาท
ครึ่งโลอืม ถุงละครึ่งโลสี่สิบบาท
เห็ดเก็บใหม่ๆสด
เออเก็บใหม่ๆเออก็หลายเติบอยู่ตัวเนาะ
ๆอืมนั่นนะเว้ยอืมยูทูบเบอร์
งามงาม งามงามๆ เขาเอื้นเฮ็ดหยังแนวนี่
เห็ดลมเทาครับ
อืมเฮ็ดนางลมเท่า
อืม
อืม งามงามอ่อนๆ ภาพบรรยากาศ เป็นพวกเสื้อผ้าอาภรณ์ครับ เสื้อผ้าอาภรณ์ของใส่ของสอย มีหวดมีหมอนหนึ่ง อืม คน รู้สึกว่าหนาแน่เด้อครับมื้อนี้ บ่ฮู้ว่ามาเช้าหรือมาสวยคนหลาย พอสมควรเนาะ คนหลายอยู่คนหลายอยู่ คนมาย่างตลาด เล็กน้อยก็บ่ทันไปโรงเรียนอยู่ อืมเป็นพวกเสื้อผ้า เสื้อผ้า เสื้อกันหนอกกันหนาว เสื้อผู้หญิงเสื้อเล็กน้อยมีเบิดครับ
ยังก็ไม่ยังว่าจะได้ก็ ยังเมื่อเนาะ
อู้ทางนี้มีบักพร้าว มีบักเผา บักเผาแห้งก็มี บักทั่ว โอ้ กะปู มีทั้งปูสดปูดอง ปูสดปูดอง มีหอนบักสมหม้อ เออ
เนี่ย
คือคืนขนาดเลยคือคืนขนาด อืมปลาขาวผู้ได้มักลาบ ผู้ได้มักลาบ อันนี้ปลาตังโก เนื้อหมู เป็นหมูเป็นเนื้อมีเด้อครับกระเทียมงามงามหอมงามงาม กระเทียมงามงามหอมงามงาม อืม แบบงามเลยครับ กระเทียมก็สุดยอด กระเทียมงามงามหอมงามงาม พริกกะงาม <laughs> เออพริกกะงาม เอา ผู้ผู้ได้มักลาบมักต้ม ลาบขมขมต้มแซ่บแซ่บเพิ่นว่า
ผมต้มแซ่บๆครับ
ลาบขมต้มแซ่บแซ่บ
บ่แซ่บน้องมารับก็ไปหาหมอครับมาหาพยาการแซ่บแน่นอน
เออ เออ
ความเจ้า
คัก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 
หาหมอเสียเงินครับแม่นี่บ่ได้เสียครับเสียหน่อยครับแต่ว่าอิ่ม
มา
สมพักเสียนจ้ะ
สมผักเสียน
หน่อไม้สด
มีหดหัวหัวหอย
หอยซาบาท
หอยเศร้าบาทอืม
จ้า
หอยเศร้าบาท
ย่ายได้หยัง
เห็ดกระด้างเด้อเห็ดกระด้าง
เฮ็ดกระด้างจ้าปลา
เห็ดกระด้างเห็ดบด
ปลา
แล้วแต่ว่าได้จะเอิ้น
คือจัง
เออโอ
เมื่อละบ่
้ นี่ครับของอยู่ของกินแบบบ้านๆฮะ
ซอยซื้อเนี่ยจ้า
ดอก ดอกบักอือ อิหยังน้อ แตงอิหยังน้อแนวนั้นน้อ มันอีหยังล่ะนี่
ก็ค่ะ
อืม
ไปไปหาแม่มึงฝูนยังมา ซื้อได้บักถั่วกินบ่ล่ะ
อืม อ่า กระตาหน่อยเราเราซื้อของใส่กระตาหน่อย <laughs> ฮะแนวอยู่แนวกินแบบสำเร็จแล้ว
จ้า
อืม
ปนปลา
เออ หอยเรา หอยจูบ
หอยจูบ
อืม หอยขัวเราวะเออเศร้าบาท หอยขัวหอยย่ามขัวหอยอะไรเด้อครับ <laughs> เออ หอยย่ามขัวหอยแล้ว อืม อืม
ปองดูฟูดอง
อ๋อปองดูปูดองแล้ววะ เออสมพัก สมผักกาดสมผักสมผักเสียนเนาะสมผักเสียนก็มี อันนี้สมประจอมสมประจอม เป็นกบเป็นปลา หน่อไม้สดหน่อไม้บ่สดมีเบิดเอา มักแตง หมักท่าน
เพื่ออีหยังนี่ไม่ใช่ค่ะ
ในยังละสาวหน่อย ได้แนวกิน ได้แนวกินเล่น <laughs> บ่กินอีหลี เอา เอา ช่วงนี้ก็ยังเศร้าๆอยู่ ยังเช้าๆ เล็กหน่อยก็พ้นไปโรงเรียน ยังมาลอดตลาด อาหารสด เป็นพวกน่องไก่ ตับไก่ไตไก่ หน้ากากหมู ปลาสดสด มีทั้งปลาดุกมีทั้งปลา นิ่น
นี่เลยนะสาวป่า
นี่ครับกาใหญ่พอสมควรอยู่ตลาดครับ ตลาดนัด บ้านฟ้าห่วน อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานีเอา อุ้ย กองเข่าหน่อย คองหน่อย มีหด ของน้อยๆเออบนว่าหน่อย บนว่าหน่อยซ้ำได้ซ้ำหนึ่งหน่อยอีหลีอีหลอ ของหน่อยหน่อย อ๋อ กองเข่าแบบงาม อืม โอ้ มักแตงมักอื้อ
เราไปตลาดไปบ่บ่ได้ไกลหา
อ่า เต็มไม้เต็มมืออาญาเนาะผู้ฝ่ายสนับสนุน ฝ่ายสนับสนุน
จักมาเดอีหยัง
ฝ่ายสนับสนุน เนาะ นี่แหละครับ แล้วก็หามาขายมาวาง พอได้มาปลูกก็มีพอได้ปลูกด้วยผักสะระแหน่นี่ นี่ครับเผือก มีเผือกมีแตง เออกระปูเรา ปูนป่า ปลาดุกปลาคอ อืม ปลาคอตัวใหญ่ตัวหน่อย ปลาดุก อืม อ๋อ มือนี่คือได้มาหน่อยแท้ มันบ่มีหยัง <laughs> เออมันบ่มีหยังเราว่าบ่มีหยังมาขายมีหน่อยก็มาขายหน่อยนะ เออ นี่ละ อาชีพไผอาชีพมันเพิ่นว่า มีหน่อยขายหน่อยมีซ้ำไหนก็ขายซ้ำนั่นเอา เออเอาเอาเอา ยาสูบยาพื้นบ้านมีหมดแล้วครับ อาหารสำเร็จ อาหารถุงเพิ่นเอิ้น มีฮอด ก้อยหอยบ่ เป็นก้อยหอยเป็นลาบปูลาบปลา เนื้อหมู เอา ยูทูบเบอร์แล้ววะ เอามีคนเข้าไปมีคนห้ำด้วยครับ เป็นเข้าไปเป็นห้ำ เอาบ่ได้มังแนวได้หาเอาแนวนั้น สิบบาทมัดใหญ่ๆอุ้ย ผักกาดสิบบาทแล้ววะ มัดบักใหญ่ โอ้ย แมน สามสิ ปลูกได้กินย้อนซื้อเอาสิบบาท เนาะบักหลาย กำห้าวอีหยังนี่ เอาก็คือเก่าแล้วหั่นล่ะเป็นหมากเป็นผู้ เป็นปูน มาหุงใหญ่หุงน้อยมีเบิด นะครับภาพบรรยากาศตลาดนัด ส่วนมากก็จะเป็นซ้ำนี่ละ หลังจากเดินทางมาจากตลาดนัดบ้านฟ้าห่วนครับ มาเห็นเพิ่นเกี่ยวข้าว เพิ่นยังเกี่ยวอยู่เด้อครับเพิ่นเอามือเพิ่นใส่เกี่ยวเกี่ยวมือ แล้วเพิ่นก็ดำพร้อมเด้อครับเพิ่นดำพร้อมเดี๋ยวผมพายางเบิ่งครับ แล้วเกี่ยวข้าวเราเฮ็ดเป็นฟอนเฮ็ดเป็นฟอนเป็นกำไปแนวนี้เด้อ นี่ครับ นี่เราก็จะวางเป็นแถวไปแนวนั้น นี่ ไปมา หลายหมู่บ้าน โอ้ยอย่าสิว่าหลายเถอะเป็นสิบเศร้าสามสิบหมู่บ้านก็บ่เห็นคนเกี่ยวเขาเด้อครับ นี่เราเกี่ยวเอา จน จนสิขอบแล้วเนาะจนเขาเอิ้นขอบไปเนาะแนวนี้เนาะ เขาขอบจนขอบแล้วเกี่ยว แนวเราใส่มือเกี่ยว นี่นี่กำลัง แต่ว่าผิดตั้งแต่ว่าอันคันทาอันเราดำมันก็เกี่ยวง่ายแน่จักหน่อยนึง คันทาว่านก็หัวสิบ่ยุ่งก็ดูโทบ่ <laughs> นี่เขาเลยเป็นฟอนบ้านเฮาเอิ้นเป็นฟอนเนาะ เฮ็ดเป็นฟอน แต่ว่าซุมื้อนี้บ่มีแล้วล่ะครับน้อยนักน้อยนะสิมีคนเกี่ยวข้าวแนวนี้ ภาพบรรยากาศในการเกี่ยวข้าววิถี บ้านๆวิถีชีวิตแบบบ้านๆวิถีดั้งๆเดิมๆนี่เพิ่นเกี่ยวอีดีเด้อครับผมกายมา จากตลาดนัดบ้านฟ้าห่วนมาเห็นเพิ่นเกี่ยวอยู่ เพิ่นว่าทงเพิ่นก็คนก็เกี่ยวอยู่ทงพูนพูนพูนเพิ่นว่าเพิ่นจ้างคนเกี่ยวเอา เพิ่นบ่ได้เอารถเกี่ยว มันยังเศร้าอยู่เนาะคันถ่ายมาสวยๆสิเห็นมาจากเนาะ เห็นเพิ่นเห็นเพิ่นพวกเพิ่นมารับจ้าง นี่ครับเพิ่นก็สิกำไปว่างเป็นฟอนเป็นฟอนไว้พุ่น ฮะ
ไม่เห็นบ่ เอาแตกบ่
วิธีดังดำเดิมๆ สมือนี่หาคนเฮ็ดแนวนี้ยากแล้วล่ะ ตามยุคตามสมัยมันเพิ่นบ่เฮ็ด บ่มีผู้รู้ผู้มันเว้าง่ายๆนี่ล่ะเนาะ บ่มีผู้รู้ผู้มัน
ก็ดำเหมือนกันสามสิบสี่สิบไร่ จำพัวมีอ่ะคนคนนี้
อืม
บ้านหนึ่งมันแนวดอกขอบจังซี่แล้ว
เออ เออ ฮะถ้าเบิ่งภาพบรรยากาศจากวางจากข้าวก็สิเดินทางต่อไป
อยู่ไสอยู่บ้านไหน
อยู่โคกจานพุ่นเลย
มาหยังมึ
มาถ่ายตลาด
ขายหยัง
บ่ได้ขายหยังได้มาถ่ายวิดีโอแนวนี้แหละ
โอ้ ดูเลย
ก็มันใจมักนะ <laughs> ใจมักก็เลยเฮ็ด
ถ่ายเลาะไปหาหมอ
แม่นไปถ่ายแต่ลงตลาด
จานใส่ไปทางใต้คนบ่ขี้มูนบ่
โอ้ยอัน ก็ไปเบิดแหล้วอำเภอพิมูลก็ไปถ่ายคือกันอำเภอโขงเจียม
จานบ้านใด
ฮะ
จานอยู่ไส
บ้านจานก็อยู่บ้านนาหงดู
น่าไปดูคุณบ่ใต้
บ้านนาหงดูนะ
ไปทางใด
บ้านนาหงดูก็ บ้านมันติดกันบ้านก็ติดกับบ้านโคกเก๊กห้วยไฟนี่นะ
โอ้ยพี่บ่อยู่ใต้นี่บ่
แม่น
จานนี่บ่
แม่นแม่น ทางนี่ก็ติดกับบ้าน บ้านตากแดดคำปะโอนี่มันใกล้ๆกันนี่นะ
อยู่นี่เนาะช่วงเนาะ
แม่นจากนี้ไปก็บ่ไกลเท่าใดดอก
เออ
อืม
ไปโรคตากแดด
อืม จากบ้านตากแดดไปบ้าน ข่อยนั่นก็ประมาณ แปดโลเก้าโลนี่ล่ะ เออ
ตากแดดมันต้องติดทางเนาะ
แม่น ห่างจากบ้านตากแดดก็ซ้ำว่าบ้านไกลเฮือนเคียงกันล่ะเก้าโลสิบโลก็ไปหากันประจำนั่นล่ะแต่กี้ก็ได้ <laughs>
ถ่ายไปเรื่อยๆบ่
ถ่ายไปเรื่อยๆถ่ายแต่ลงตลาดไปหั่นละมีหยังก็ถ่าย
ได้เงินแม่นบ่
แต่ว่าก็คันเอาผู้บ่เคยเกี่ยวก็มาเกี่ยวก็เกี่ยวบ่ได้เด้แนวนี้มันยุ่งเนาะมันควยหน้าควยหลัง มันควยหน้าควยหลัง มันต้อง
เอาเนาะ
แม่นผู้เฮ็ดเป็นแน่มันจังฮู้เขาเจ้าก็ตัดข้อห่วงขาดทิ่มเบิดเพิ่นว่า เอ้านี่แหละครับภาพบรรยากาศก็สิเดินทางต่อเดินทางต่อเอาเก็บภาพบรรยากาศแบบนี้ให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่ง พอสมควร